สวัสดีครับจอกีฬาขอนำทุกท่านเข้าสู่พรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำสัปดาห์ที่ 8 คู่ระหว่าง อาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ก่อนที่เราจะไปรับชมการพรีวิวฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ เริ่มกันที่สถิติการพบกันของทั้ง2ทีมครับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ พบกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาแล้วทั้งหมด 52 ครั้งครับ เป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลเอาชนะไป 23 ครั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไป 19 ครั้ง และทั้ง2ทีมเสมอกันมา 12 ครั้งครับ ต้องบอกว่า 23 ครั้งที่อาร์เซนอลชนะมานี่น่าจะอยู่ในยุครุ่งเรืองเลยครับแต่ในช่วงหลังๆมาครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับที่ เอาชนะอาร์เซนอลไปได้เกือบจะ 100% ครับ เรามาดู 5 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมพบกันครับเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ทั้ง 5 ครั้งครับโดยใน 5 ครั้งนี้ในฤดูกาลที่แล้วครับเป็นทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ทั้งไปและกลับครับ โดยที่ เอมิเรตส์สเตเดียมในฤดูกาลที่แล้วครับ อาร์เซนอลแพ้ให้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์1-3 ครับ และกลับไปบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นทางฝั่งของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ย้ำแค้นครับ ชนะไปด้วยสกอร์4-1 ครับ รวมแล้ว 5 นัดหลังสุดครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยิงไปทั้งหมด 15 ประตูครับ อาร์เซนอลทำได้เพียง 4 ประตูเท่านั้นเองครับ เขาว่ากันว่าสถิติมันโกหกกันไม่ได้ครับ แต่อย่างไรก็ดีครับในต้นฤดูกาลครับ ในฟุตบอลชิงถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์ครับเป็นทางฝั่งของอาร์เซนอลครับเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ด้วยการดวลลูกโทษที่จุดโทษนะครับแล้วก็คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ไปครองได้นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยทีเดียวครับที่ทำให้เห็นว่าทีมของอาร์เตต้านั้น ยกระดับทีมตัวเองขึ้นมาครับให้เทียบชั้นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างใกล้เคียงมากขึ้นนะครับอาจจะยังไม่เท่าหรือว่าอาจจะยังน้อยกว่า อยู่พอสมควรเลยครับแต่ก็ถือว่าความห่างที่ผ่านมามันได้ ขยับเข้าใกล้มากขึ้นนะครับ เรามาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับมาดูทางฝั่งของอาร์เซนอลก่อนครับ5 นัดหลังสุดของอาร์เซนอลครับ เอาชนะไปได้3ครั้งและเสมอ2ครั้งครับ โดยฟอร์มล่าสุดของอาร์เซนอลนัดล่าสุด ออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับแล้วก็เอาชนะมาด้วยสกอร์4-0ครับส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ4แพ้1ครับ โดยการแพ้นั่นก็เป็นการแพ้ในนัดล่าสุดครับที่พวกเขาออกไปเยือน วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับแพ้ไปด้วยสกอร์1-2ครับซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ นัดแรกในฤดูกาลครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ ในช่วงกลางสัปดาห์ครับก็ผลัดกันแล้วครับ อาร์เซนอลชนะในช่วงสุดสัปดาห์ครับแต่ไปแพ้ ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดกลางสัปดาห์ครับพลาดท่าแพ้กับสโมสรจากฝรั่งเศสครับลองไปด้วยสกอร์1-2ครับส่วนทางด้านแมนซิตี้ครับในช่วงกลางสัปดาห์ครับพวกเขาออกไปเยือนไลป์ซิกครับ ก็เอาชนะไปด้วยสกอร์3-1ครับแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งทางด้านสภาพจิตใจมากน้อยแค่ไหนครับแพ้มาในวันสุดสัปดาห์ต่อวูฟแฮมตันครับแต่ออกไปเยือนไลป์ซิกครับในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็กลับมาเอาชนะได้ มาอัปเดตข่าวทางฝั่งของอาร์เซนอลครับก่อนเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ครับ มิเกล อาร์เตต้าครับได้ ถูกคำถามจากผู้สื่อข่าวเลยครับถึงอาการบาดเจ็บของบุกโยซาก้าในเกม วันอังคารที่ผ่านมาครับ มิเกล อาร์เตต้าก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าบุกโยซาก้าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ คงต้องรอเช็ค อาการบาดเจ็บรวมถึงความฟิตจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยครับ ก็ต้อง ปล่อยให้เป็นเรื่องของหมอว่าอย่างนั้นนะมิเกล อาร์เตต้า อย่างไรก็ตามครับในนัดนี้อาจจะได้โทมัสปาเต้ครับกลับมามีชื่อ อยู่ในทีมครับซึ่งก็ไม่แน่ใจในเรื่องของการยืนตำแหน่งของปาเต้เหมือนกันครับ ว่าจะโดนจับไปยืนตรงไหนเลยครับเพราะว่าตรงกลางก็มีดีแคนไลท์เลยครับ รวมถึงจอร์จินโญ่ครับ แบ็คขวาที่เคยยืนเมื่อช่วง ปลายฤดูกาลที่แล้วหรือว่าช่วงต้นๆอุ่นเครื่องก็ ตอนนี้ เบนไวท์ก็ฟอร์มดีเหลือเกินครับไม่รู้จะมีตำแหน่งให้ปาเตลงตรงไหนหรือเปล่าเลยครับ ส่วนทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับในนัดนี้ก็จะขาดผู้เล่นคนสำคัญครับ นั่นก็คือโรดี้นะครับซึ่ง ในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้โรดี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญแล้วครับ เขามีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลไปแล้วนะตอนนี้ครับถึง647ครั้งครับมากที่สุดในทีมครับ ก็ต้องมาดูว่าการขาดโรดี้ไปในเกมนี้จะส่งผลอย่างไรต่อ แมนซิตี้เลยครับ ซึ่งการขาดโรดี้ไปในแมตช์ที่แล้วก็แสดงให้เห็นแล้วว่า มันส่งผลต่อทีมมากพอสมควรแล้วครับทำให้พวกเขาพลาดท่าแพ้ให้กับวูฟแฮมตัน ไปในนัดที่แล้วครับ ส่วนคนที่จะลงมาเล่นแทนครับเป๊ปก็คงต้องเช็คอีกทีครับว่าจะเป็นโควาซิชหรือว่าจะใช้งานคาวินฟิลิปนะครับในตำแหน่งของโรดี้ครับ คู่นี้ดูแล้วไม่ว่าจะเป็นศักดิ์ศรีของทั้งสองทีมครับ ทีมหนึ่งเป็นแชมป์เก่าครับอีกทีมหนึ่งเป็นรองแชมป์เก่าครับ โคจรมาเจอกันในสัปดาห์ที่ 8 ของเกมพรีเมียร์ลีก 2023 นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าดูทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พบกันอีกทีของผู้จัดการทีมของทั้งสองทีมครับ อาร์เตต้าที่เป็น อดีตลูกศิษย์ ของ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ ได้กลับมาเจออีกครั้งโดยที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเอาชนะได้เลยครับนั่นก็อาจจะทำให้อาร์เตต้ามีแรงผลักดันรวมถึงลูกทีมของเขาด้วยครับอยู่พอสมควรที่ยังไม่สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ใน 5 ฤดูกาลหลัง ในศึกพรีเมียร์ลีกครับ สำหรับคู่นี้ ขออนุญาตฟันธงครับอาร์เซนอลเล่นในบ้าน แต่ยังไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้มาได้เลยสักครั้งเป็นเวลา 5 ฤดูกาลติดต่อกันครับยังรู้สึกว่า ผู้เล่นของอาร์เซนอลยังตื่นกลัวเวลาเจอกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับถ้าผู้เล่นของอาร์เซนอลมีความนิ่งพอนะครับ ก็น่าจะ ทำให้ สถานการณ์ในรูปเกมมันสูสีแล้วก็ดีขึ้นเลยครับแหมยากจริงฮะเอาเป็นว่า ภาษีเจ้าบ้านก็ดีครับ แต่การขาดโรดี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ น่าสนใจครับ เอาเป็นว่าฟันธงให้ อาร์เซนอลชนะไปด้วยสกอร์2-1ครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราครับคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้ครับเพื่อที่เราจะนำไปปรับปรุงแก้ไขทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกท่านได้ ติดตามรับชมต่อไปครับขอบคุณครับ